สวัสดีค่ะทรัพย์อนันต์บ้านน็อคดาวน์นะคะ วันนี้พามาชมหน้างานเป็นบ้านไม้สไตล์โมเดิร์น สอง ห้องนอน หนึ่งโถงระเบียงค่ะ หลังนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวพามาดูด้านนอกตัวบ้านกันก่อนนะคะ หลังนี้นะคะก็คือเป็นยกสูงนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขนาดตัวบ้านนะคะจะอยู่ที่ขนาดหกคูณหกเมตรค่ะ มีสองห้องนอนด้วยกันนะคะ แล้วก็หนึ่งโถงระเบียงค่ะ จะมีเป็นบันไดทางขึ้นนะคะ เป็นซุ้มศาลา แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเดินขึ้นไปก็จะเป็นซุ้มศาลาตรงนี้นะคะ สวยๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสามารถต่อเติมทำเป็นห้องครัวได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ที่สามคูณหกเมตรค่ะ แล้วก็มีสองห้องนอนด้วยกันนะคะ ห้องนอนจะอยู่ที่สามคูณสามเมตรค่ะ ติดตั้งอุปกรณ์ไฟให้พร้อมอยู่พร้อมใช้งานเลยค่ะ ด้านนอกนะคะ ด้านบนก็จะเป็นฝ้าหลุมแบบไม้ระแนงค่ะนี่สำหรับตรงนี้ก็สามารถทำเป็นห้องครัวได้สวยๆเลย นี่เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนของเรานะคะ ก็จะทำประตูแล้วก็หน้าต่างสไลด์แบบบานเลื่อนนะคะ จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพื้นที่ค่ะ รวมพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดของตัวบ้านนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบหก ตารางเมตรค่ะ